สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางงวดประจำวันที่เก้าทับเก้าทับหกห้าเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะ คลิปนี้ ไปเที่ยว ลาวล้วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเจฟองเบียร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดรอแนวทางเจฟองเบียร์จวดจาดฟาดบึ้มเลยเลยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเก้าทับเก้าทับหกห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้เนาะจ้าเด่นสามเนาะค่ะงวดที่แล้วก็เด่นหกเนาะจ้าเนาะงวดนี้เด่นสามจ้าสามสี่ สามหก สามเก้าเม็ดเดียวสามห้า เจ็ดสามห้าว่าซั่นจากแนวทางของเจฟองเบียร์เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดรอแนวทางเจฟองเบียร์จวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางของอาจารย์สมาร์ทเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า ศูนย์สอง ศูนย์เก้า สองเก้ากันสองสามกับสี่เก้าว่าซั่นเนาะค่ะจากแนวทางของอาจารย์สมาร์ทเนาะค่ะไปบักยางฟ้าวเนาะจ้า ด่วนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะวิ่งลูดหาว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นก็มีห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้าเน้นๆคือหาสี่กับหาเก้าจ้ะพี่น้องจ้ะชนกันหาสามอยู่กับเกฟองเบียร์เนาะจ้ะเพราะว่าเกฟองเบียร์เพิ่นให้สามหาแต่ชนกันอยู่หาสามเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไทยลีลาเนาะค่ะตำราววันนี้ของแอดไทยลีลาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า วิ่งรูดสามกับเก้าเนาะจ้ะมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหกว่าซั่นอันนี้คือแนวทางตำลาวของแอดไทยลีลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำลาวของแอดเคอีเนาะค่ะเอ่องวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่กับแปดว่าซั่นมีแค่สี่สามกับสี่เจ็ด สองตัวเท่านั้นจวดจาดฟาดบึมเลยเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางของ แอด เค อี เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ แอดพฤหัสว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแอดพฤหัสเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้สามแปดเนาะจ้ะงวดนี้สี่เก้าตัวเดียวแคนๆว่าซั่นสามตัวบนคือเก้าหกสอง เก้าหก เก้าสองและเก้าสี่ข้างล่างสี่เก้าจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางของ แอดพฤหัสเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดต้นเนาะค่ะเนาะแอดต้นเราบอกว่าแนวนี้เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าลูดหกเนาะสั่นเนาะพี่น้องเนาะ สองหกสาม สองตัวคือหกสอง สองสาม และหกสาม อันนี้คือแนวทางของแอดตนเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอ่อของอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะ อาจารย์ชวโรจน์แล้วว่าเอ่อตำเล่ามื้อนี้เพิ่นบอกว่าเด่นสี่ แปดเก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มามีแปดสี่ แปดสาม เก้าสาม และเก้าสี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของ น้าอ้วนเนาะซั่นจ้าน้าอ้วนเพิ่นเน้น สี่สี่กับห้าสี่เนาะจ้ะแล้วก็ตัวรองเพิ่นก็สิเป็น สี่สาม สี่สอง ห้าห้า ห้าสาม สามเอ่อสามตัวเพิ่นเป็นหกสี่สี่และหกห้าสี่เนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะแอดแมงปอเพิ่นบอกว่าเอ่อตำราวันนี้ว่าซั่นจ้าเด่นหกสามเจ็ดเนาะจ้าเนาะหกสามเจ็ดเพิ่นบอกว่ามีสามศูนย์ สามสอง ห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม หกสอง เจ็ดสอง หกเจ็ด สามสามสอง ห้าสามศูนย์ เจ็ดหกสอง เจ็ดเอ่อสี่เจ็ดสองอันนี้คือแนวทางของ อันนี้คือแนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดจันดาราเนาะค่ะเนาะแอดจันดาราเราบอกว่าวันที่เก้าทับเก้าว่าสันจ้าเพิ่นว่าวิ่งรูดเจ็ดเนาะค่ะเนาะวิ่งรูดเจ็ดกับเก้าเนาะจ้ามีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดห้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด สามตัวคือเอ่อสามเก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ดและห้าเก้าเจ็ดเม็ดเดียวเก้าเจ็ดแขนแขนว่าสันจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดชัยกูลเนาะจ้าแอดชัยกูลงวดที่แล้วเพิ่นให้สามแปดออกแปดสามลางเนาะค่ะเนาะ เฮามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าแนวนี้ สามตัวเพิ่นบอกว่าเก้าศูนย์สอง เก้าหนึ่งสอง เก้าสามศูนย์ เก้าสองสาม สองตัวเพิ่นศูนย์สอง ศูนย์เก้า ศูนย์สาม หนึ่งสาม หนึ่งเก้าและสองเก้าอันนี้คือแนวทางของแอดชัยกูลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มเฮงหนุ่มเฮงกับเขาดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางของหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเด่นสี่กับหกว่าสั่นเนาะจ้ะหนุ่มเฮงละวาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นสี่กับหกเพิ่นก็บอกว่าสี่สี่ สี่ห้า สี่สาม สี่เก้า สี่สอง หกสอง สามหก สี่หก หกเก้า หกหนึ่ง สามตัว สี่สามหก สี่สี่ห้า สองตัวสี่ห้ากับสามหกหนักๆเน้นๆว่าซั่นจากแนวทางของหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะค่ะพี่น้องเนาะกับผู้ใดรอแนวทางหนุ่มเฮงมุกดาหารจวดจ้าเลยเข้าดีคือกันแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตัดเน้นๆมาให้เฮาเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะแม่สุรีเราบอกว่าเด่นเก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้างวดนี้เนาะก็มีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า สี่โตเพิ่นศูนย์ห้า เก้าหกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเน้นๆก็คือเก้าหกกับเก้าเก้าอันนี้จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยค่ะแนวทางของแม่สุรีกับเขาดีคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหมีว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะแอดหมีเราบอกว่างวดนี้วิ่งรูดสามว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มามีสามศูนย์ สามสอง สามห้า สามเก้าว่าซั่นเนาะจ้ะแล้วก็ เอ่อสามตัวเพิ่นมีสี่ศูนย์สาม สามสองหก อ่าหนึ่งสามห้าและ เก้าศูนย์สามเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของแอดมีเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อแนวทางของแอดนั่นเนาะค่ะแอดนั่นเราให้มาเนาะจ้ะเนี่ยเพสีจะเอาแต่ตัวเน้นๆให้เลยเนาะจ้ะศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดและสองเจ็ดจวดจาดฟาดบึมค่ะตามลาววันนี้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดรัชนกเนาะจ้ะแอดรัชนกเพิ่นให้มาแนวนี้ละเพิ่นให้เน้นๆมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าวิ่ง วิ่งแนวนี้ค่ะพี่น้องค่ะแล้วว่าวิ่งบนล่างหกกับเก้าเนาะจ้ะ อ่าเด่นเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสี่เก้า ศูนย์เก้า หกเก้าและเก้าเก้าค่ะพี่น้องคะคัดเน้นๆมาให้เลยเนาะค่ะเนาะคือแนวทางของรัชนก เพิ่นบอกว่าเด่นๆกับเก่าๆกับหกเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจาใดที่ยายไพว่าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะยายไพก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า